สวัสดีครับเจ้าปาล์มดีทุกท่านครับ ของผมอยู่นี่วานิชห้าปีครับ เมื่อก่อนมีแต่ดอกตัวผู้ ไม่มีดอกตัวผู้ก็ไม่มีลูกเลยครับ สงสัยว่าเป็นเพราะอะไร ดูใน ติ๊กต็อก ดูในเฟซ เห็นปาล์มดีก็โพสต์ เชื่อดีไม่เชื่อดีวะ เลยทดลอง ปาล์มดีไป สองรอบครับสองรอบสองรอบ สองรอบลูกเต็มคอเลยครับ ได้ผลครับ